การสัมมนาสัตว์ป่าเมืองไทยนะครับ เป็นกิจกรรมที่สำคัญที่จัดขึ้นเพื่อรวบรวมงานวิจัยและความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าที่มีอยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับการอนุรักษ์ ความหลากหลายทางชีวภาพและบทบาทของสัตว์ป่าต่อระบบนิเวศ การสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งที่ สามสิบห้า ถึงครั้งที่ สี่สิบสอง และทุกครั้งได้มีการนำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจจากนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญทั่วประเทศ วันนี้เราจะมารีวิวงานวิจัย ห้า เรื่องสำคัญนะครับ จากการสัมมนาใน ห้า ครั้งที่แตกต่างกัน โดยเน้นถึงความน่าสนใจและผลกระทบต่อการอนุรักษ์สัตว์ป่าในประเทศไทยครับ งานวิจัยที่หนึ่งนะครับ การประเมินสถานะประชากรเสือโคร่งในป่าตะวันตก จากการสัมมนาครั้งที่ สามสิบห้า งานวิจัยนี้มีเป้าหมายสำคัญในการศึกษาประชากรเสือโคร่งในแต่ละพื้นที่ ป่าตะวันตก โดยใช้กล้องดักถ่ายภาพและเทคโนโลยี จี ไอ เอส เพื่อตรวจสอบจำนวนประชากรและพฤติกรรมของเสือโคร่งในพื้นที่ พบว่าประชากรเสือโคร่งในป่าตะวันตก มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากความพยายามในการอนุรักษ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามความท้าทาย ยังคงอยู่ ที่การล่าที่ผิดกฎหมายและการบุกรุกพื้นที่ป่า งานวิจัยชิ้นนี้จึงช่วยสนับสนุนการออกแบบนโยบายอนุรักษ์และการบริหารจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ
งานวิจัยที่สอง ผลกระทบของไฟป่าต่อความหลากหลายของนกในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า จากการสัมมนาครั้งที่ สามสิบหก การศึกษานี้มุ่งเน้นไปที่ผลกระทบของไฟป่าที่เกิดบ่อยครั้งในพื้นที่ป่าทางตอนเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะ ต่อชนิดพันธุ์นกที่อาศัยอยู่ในป่าทึบ พบว่าการเกิดไฟป่าซ้ำๆส่งผลให้ชนิดพันธุ์นกลดลง โดยเฉพาะนกที่พึ่งพิงพื้นที่ ที่มี ร่มเงาและความชุ่มชื้นสูง เช่นนกเงือก งานวิจัยยังเสนอแนวทางลดความเสี่ยงจากไฟป่า เช่น การจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ และการเพิ่มแนวกันไฟในจุดเสี่ยง งานวิจัยที่สาม การตรวจสอบ ประชากร ชะนีด้วยการใช้เสียง จากการสัมมนาครั้งที่ สามสิบแปด ชะนีเป็นสัตว์ป่าที่มีเสียงร้องเฉพาะตัว งานวิจัยนี้นำเทคนิคการวิเคราะห์เสียงมาใช้ในการสำรวจประชากรชะนีในป่าดิบชื้น พบว่าการใช้เสียงเป็นวิธีที่มี ประสิทธิภาพสูงโดยเฉพาะในพื้นที่ป่าที่เข้าถึงยาก นักวิจัยสามารถระบุประชากรชะนีและพื้นที่กระจายตัวได้อย่างแม่นยำ เทคนิคนี้ช่วยลดเวลาและทรัพยากรที่ใช้ในการสำรวจสัตว์ป่า และยังสามารถนำไปใช้กับสัตว์อื่นๆได้ในอนาคต
งานวิจัยที่สี่ บทบาทของช้างป่าในระบบนิเวศ จากการสัมมนาครั้งที่ สี่สิบ งานวิจัยนี้ศึกษาบทบาทของช้างป่าในฐานะผู้จัดการป่าที่ช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์และรักษาสมดุลของระบบนิเวศ พบว่าช้างป่ามีบทบทบาทสำคัญในการสร้างพื้นที่เปิดในป่าทำให้แสงส่องถึงพื้นที่และส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช อย่างไรก็ตามปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างยังคงเป็นปัญหาสำคัญ เนื่องจากการบุกรุกพื้นที่ทำให้ช้างป่าต้องออกมาหากินในพื้นที่ของการเกษตร งานวิจัยนี้จึงเสนอแนวทางการแก้ไขเช่น การจัดพื้นที่กันชนและการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับช้างป่า
งานวิจัยที่ ห้า นะคะ การใช้โดรนในการสำรวจสัตว์ป่าหายาก จากการสัมมนาครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ การใช้โดรนร่วมกับ เอ ไอ ในการทำงานสำรวจสัตว์ป่าหายาก เช่น สมเสร็จและเสือดาว เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก งานวิจัยนี้พบว่าโดรนช่วยลดข้อจำกัดในการเข้าถึงพื้นที่ห่างไกล และเพิ่มความแม่นยำในการระบุชนิดพันธุ์ค่ะ นอกจากนี้ เอ ไอ ยังช่วยวิเคราะห์ข้อมูลภาพที่ได้จากโดรนอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ งานวิจัยนี้แสดงถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในการสนับสนุนงานอนุรักษ์ค่ะ ค่ะ สรุปนะคะ จากการสัมมนาเรื่องสัตว์ป่าเมืองไทย ครั้งที่ สามสิบห้า ถึงครั้งที่ สี่สิบสอง งานวิจัยทั้ง ห้า เรื่องที่รีวิวมาแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในงานวิจัย ด้านสัตว์ป่าและระบบนิเวศ ทั้งในเรื่องของการอนุรักษ์ การจัดการภัยคุกคาม และการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการทำงาน แม้จะมีความท้าทายในหลายประการ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการลุกล้ำพื้นที่ป่า แต่ผลงานวิจัยเหล่านี้ช่วยสร้างความเข้าใจและแนวทางแก้ไขที่ยั่งยืน แต่หวังว่าสิ่งที่นำเสนอในวันนี้นะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการสนับสนุนการอนุรักษ์สัตว์ป่าในประเทศไทยต่อไปค่ะ